นะครับ โมเมนต์เท่ากับ force คูณกับ length นะครับ คือความยาว ก็คือแรง คูณกับ ระยะทาง ระยะจากจุดหมุนนะลูกนะ จากจุดหมุน ถึง กึ่งกลาง ของมวลหรือโหลดนะครับ คือกึ่งกลางของโหลดนะครับกึ่งกลางเนี่ยเราคิดยังไง อ่ะสมมติ ครูวางดับเพลิงให้ดูเลยอ่ะจุ้ง นะครับ ทีนี้โมเมนต์ของตัวนี้เราหายังไง เราก็ต้องคิด ในแกน x เท่านั้นนะครับ ถ้ามองแกน x เราถ้าคิดแกน x เราจะมองแค่แกน x ถ้าคิดแกน y เราจะมองแค่แกน y ตรงนี้ต้องเข้าใจนะลูกนะ เราจะคิด แบบนี้ยาวมานะครับ ตั้งฉากกับจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น L ของมันอยู่ตรงนี้นะลูก ไม่ใช่เส้นสีดำนี้นะลูก อย่างเงี้ยผิดนะลูก L คือตรงนี้นะครับ Length คือความยาวของมันคือตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวครูจะเปรียบเทียบให้ดูอ่ะเปรียบเทียบเลย ไม่ต้องเดี๋ยว เปรียบเทียบกันเลย เดี๋ยวครูจะยกเอาสิบขึ้นไปไม่ให้ balance ให้มันเอียงหน่อยนึง อ่ะ เห็นไหมลูก อ่า โอเค ทีนี้ลูกจะได้ว่า ความยาวของมัน คือตรงนี้นะครับ ใช้ปีตาโกรัสหาออกมา เส้นนี้นะครับ นี่คือ L ของสิบนะลูกนะ ส่วนตัวนี้คือ L ของห้านะครับ ห้ากิโลกับสิบกิโลไง ถูกไหม ลูกลูกจะสังเกตได้ว่าไอ้ L ของสิบเนี่ย จะเป็นครึ่งหนึ่งของ L ของห้า เพราะอะไรครับ เพราะว่า ไอ้สิบกิโลกรัมมันเป็นสองเท่าของห้ากิโลกรัม เห็นไหมลูก สิบกิโลเป็นสองเท่าของห้ากิโล เพราะฉะนั้น เมื่อเอามาคูณกันนะครับ M คูณ L ของสิบนะครับ จะต้องเท่ากับ M คูณกับ L ของห้า ไม่ใช่ M สี่ผิดอีกละ อ่า F นะครับ ครูใช้เป็น W เลยจะได้ไม่งง ไม่ใช่ Omega W นะครับ W ก็คือสิบใช่ไหมลูก อันนี้ห้าใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแรงก็จะเป็นร้อยนิวตัน อันนี้ก็จะเป็นห้าสิบนิวตันนะครับ ระยะก็จะเป็น อันนี้สมมุติว่า ให้เป็น A ตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอ เห็นไหมครับ พอเอาเลขสองมาคูณกับห้าสิบมันก็จะเป็นร้อยพอดีไง A จะเท่ากับ A พอเข้าใจไหมลูก ประมาณนี้นะ มันไม่ยากหรอก เอาจริงๆไม่ยาก แต่ว่ามันจะงงในช่วงแรกๆนะครับ อ่ะ อันนี้แบบ แบบ apply นิดนึง ทีนี้มาดูแบบธรรมดาบ้าง เอาให้มัน balance นะลูกเนาะ อ่า อันนี้อยู่ที่สาม อันนี้จะอยู่ที่หก เห็นไหมครับ มันจะพอดีเลย อ๋อ นิดนึง ครูแนะนำให้ใช้ อะไรที่ใหญ่กว่าจอมือถือในการดูวิดีโอชุดนี้นะลูกนะ เพราะว่าตัวลงตัวเลขมันจะเล็กนิดนึง เดี๋ยวเราจะปวดตา เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสายตาไปนะครับ อ่ะโอเค ลูกสังเกตดู นะครับ อ่ะสิบกิโลกรัมมันคือ หนึ่งร้อยนิวตัน ใช่ไหมลูก ไอ้ตัวนี้คือห้าสิบนิวตัน ความยาวจาก จุดศูนย์กลางไปถึงร้อยนิวตันคือสามเมตร เราก็เอาร้อยนิวตันคูณสามเมตร จะต้องเท่ากับห้าสิบนิวตัน คูณกับระยะตรงนี้ก็คือ หกเมตรนะครับ มันจึงได้สามร้อยเท่ากับ สามร้อย โอเคไหมครับ นิวตันเมตรเหมือนกัน โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเท่ากันคานจึงสมดุลนะครับ โอเคนะ อย่างนี้โดยประมาณ มีอะไรจะเสริม มีอะไรจะเสริม เดี๋ยวคิดก่อน มีไหม อ๋อยังยัง งั้นต่อไปเลย ไปดูว่า โอเค เราพอเข้าใจโมเมนต์ในตอนแรกแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนคืออะไร คืออะไรกัน วางตรงไหนดี วางตรง หกแล้วกัน ถ้าครูวางอย่างนี้สังเกตว่ามันจะเอียงใช่ไหมลูก ถ้าครูเอานี่มาวาง เอียงเหมือนกัน ถ้าครูขยับอย่างนี้ ก็เอียงนะ แต่ยังแต่เริ่มจะตรงละ ถ้าครูทำอย่างเงี้ย อุ้ย ทำไมตรงเป๊ะเลย ทำไมรู้ไหมครับ ทำไมรู้ไหม เดี๋ยวมาดู ดูแรงนะลูก แรงที่มันเกิดขึ้น เห็นไหมครับ สิบนิวตันชี้ลงข้างล่าง ห้านิวตันชี้ลง อ่าไม่ใช่ สิบกิโลกรัมชี้ลงข้างล่าง ห้ากิโลกรัมชี้ลงข้างล่าง ห้ากิโลกรัมชี้ลงข้างล่าง ในแนวดิ่งเสมอนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีคิดกันนะครับ อันดับแรกลูกให้จุดหมุนเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางก่อนนะครับแล้วลูกดูแรงที่มันชี้ลงข้างล่างนะครับแล้วลูกลากเป็นวงกลมไปหามันลูกจะเห็นได้ว่าถ้ามันเป็นเข็มนาฬิกาแบบนี้ทวนเข็มนาฬิกา นะครับมาดูฝั่งนี้บ้างลูกลากไปหามันแบบนี้นะครับมันจะตามเข็มหน้าปัดนาฬิกาของเรานะครับตัวนี้นะครับเหมือนกัน ตามเข็มหน้าปัดนาฬิกาของเราดูอะไรเป็นหลักครับดูแรงที่ชี้ลงแต่ละจุดเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ดูอุปกรณ์เครื่องมือหรือขนาดนะครับดูทิศทางนะลูกนะ ทิศทางของแรงเป็นหลักนะครับแล้วก็ลากเส้นไปลูกจะรู้ว่าตัวนี้ทวนตามตามเห็นไหมครับเด็กๆเคยได้ยินไหมว่า M ทวน จะเท่ากับ M ตาม โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามเอาลองพิสูจน์ดูซิ สิบกิโลกรัมนะครับ F ของสิบกิโลกรัมก็คือ W นะครับก็คือ สิบกิโลกรัมคูณกับสิบ ค่า G นะครับ นะครับแล้วก็คูณอยู่กับค่า L ความยาวคือ หกเมตรนะครับ ส่วนฝั่งนี้บ้างทีนี้ครูจะไม่สิบสิบแล้วนะครูจะ เอาครูคูณให้เลยแล้วกันเดี๋ยวจะงงอ่า ตรงนี้เป็นร้อยนิวตันนะลูกตรงนี้เป็นห้าสิบนิวตันตรงนี้ก็เป็นห้าสิบนิวตันตัวนี้ก็เลยกลายเป็นร้อยนิวตันคูณกับหกเมตรร้อยนิวตันคูณกับหกเมตรนะครับ ต่อไปฝั่งโมเมนต์ตามมั่งก็จะเป็นห้าสิบนิวตันคูณกับสี่เมตรตัวแรกไงสี่เมตรบวกกับ ห้าสิบนิวตันคูณกับแปดเมตรนะครับ ทีนี้เราก็คณิตศาสตร์ป หก และห้าสิบนิวตัน คูณอยู่กับสี่เมตรบวกแปดเมตรนะครับจึงได้เท่ากับ ห้าสิบนิวตันคูณอยู่กับสิบสองเมตรฝั่งนี้ร้อยนิวตันคูณกับหกเมตรคูณกันออกมามันจึงได้เท่ากับหกร้อยหมดเลยเพราะฉะนั้น มันจึง balance นะครับเมื่อ balance มันก็ตรงดิ่งแบบนี้อ่ะดูแนวระดับดูแนวระดับหน่อยนึง ซึ่งเห็นไหมครับมันจะตรงดิ่งในแนวระดับ นะครับ ทีนี้พูดถึงอ่าแนวระดับนะลูกก็ต้องพูดถึงคาน แล้วคานเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าคาน คือผมเคยเจอแต่โจทย์ที่เป็นลักษณะว่า อ่าใช้คานเบา หรือคานไม่มีมวล ไม่มีน้ำหนักอะไรประมาณนี้แล้วถ้าคานมีน้ำหนักล่ะครับคิดยังไง อ่ะดึงออกไปเลย ดึงออกไป นะครับแนวระดับปิดไว้ สมมุติเขาให้คานเนี้ย มีน้ำหนักเท่ากับสี่กิโลกรัมนะครับ คานเนี้ยมีน้ำหนักเท่ากับสี่กิโลกรัมงั้นแสดงว่า ถ้าจุด จุดหมุนมันอยู่ตรงกลางเลยนะลูก เราก็รู้ว่า ฝั่งนี้ต้องหนักสองกิโลกรัม และฝั่งนี้ต้องหนักสองกิโลกรัม เพราะมันมีสี่ไง ก็แบ่งอย่างละครึ่งเป็นสองสองถูกป่ะ แล้วคิดตรงไหน น้ำหนักคานคิดตรงไหน ลูกดูความยาวของมันตัวนี้ยาวแปดเมตรสมมตินะไอ้นี่ไม่เอาให้ให้ยาวแปดเมตรพอ เนี่ยตัวนี้ไม่เอา นะ แปดเมตรฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็แปดเมตรถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นน้ำหนักของคานต้องคิดตรงกึ่งกลางเสมอ งั้นเราจะได้ว่า ตรงนี้เกิดยี่สิบนิวตันขึ้นที่สี่เมตร ตรงนี้ก็เหมือนกันเกิด ยี่สิบนิวตันขึ้นที่สี่เมตรยี่สิบนิวตันมาจากไหน W เท่ากับ เอ็ม จี เมื่อ M เท่ากับสอง G เท่ากับสิบ W จึงเท่ากับยี่สิบนิวตันโอเคไหมลูก อ่ะสมมติให้ครูสมมติให้ดูอีกนิดนึง ถ้าต้องคิดอ่าคานน้ำหนักคานด้วยนะลูกแค่สมมติไปเร็วๆอันนี้หก อันนี้แปดอันนี้สี่ นะครับ โอ้ หก หกกับหกโอ้ยวางด้วยกันไม่ได้อ่ะหกห้า อ่ะได้แล้ว ทีนี้สมการของโลกนะครับถ้าเป็นกรณีที่ คานมีมวลนะครับอ่าตอนนี้ไม่ใช่คานเบาละคานมีมวล คานมีมวลมวลมวล สองอ่ะ สี่ เค จี นะครับคานมีมวล สี่ เค จี แสดงว่า โมเมนต์ทางซ้ายของโลกนะลูกตอนนี้มันก็จะเป็นโมเมนต์ทวนเข็มสองตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวครูเขียนเส้นโมเมนต์ให้ดูแล้วกัน ซูดอันนี้ทวนอันนี้ก็ทวน เป็นสีหน่อยเป็นสีหน่อย อันนี้ตาม อันนี้ก็ตาม นะครับ ลูกจะได้ว่า M ทวนเท่ากับ M ตามนะลูกนะ M ทวนของลูกมีอะไรบ้าง มีตัวแรก สิบ กิโลกรัมก็คือ ร้อย นิวตัน คูณกับ หก นะครับ ตัวที่สอง ยี่สิบ นิวตัน บวกกับ ยี่สิบ นิวตัน คูณกับ สี่ เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่สำคัญคือต้องคิดกึ่งกลางเสมอนะลูกนะ สอง กิโลกรัมต้องอยู่กึ่งกลางของทางซ้ายและขวาของของทางซ้ายเนี่ย เห็นไหมเส้นเนี้ย พอเข้าใจนะ โอเค จะได้เท่ากับฝั่งขวามีอะไรบ้าง ฝั่งที่ตามเข็มมีอะไรบ้าง มีห้านิวตันคูณกับ ห้า บวกกับห้านิวตัน คูณกับเจ็ดเมตรนะครับ ไม่ใส่ มันไม่พอเขียนนะครับ บวกกับอย่าลืมครับยี่สิบนิวตัน อันนี้เป็นห้าสิบไม่ใช่ห้าเฉยๆห้าสิบเนี่ยยี่สิบนิวตันคูณกับสี่ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ก็เหมือนเดิม ก็จะเท่ากันเหมือนเดิม เพราะว่าเราตัดยี่สิบนิวตันคูณสี่ออกไป ทั้งสองฝั่ง มันก็จะได้สมการเซตคล้ายๆกับตะกี้ พอเข้าใจไหมลูก อ่ะ อย่างนี้จะมีคานเข้ามาเพิ่ม นะครับ หลักการมันก็มีแค่นี้ เดี๋ยวครูสรุปให้เนาะ จะได้ไม่งงนะลูกนะ อันดับที่หนึ่งนะครับ วิธีวิธีแก้ปัญหาของโมเมนต์นะครับ อันดับที่หนึ่ง หาแรงก่อนนะครับ หาแรง หาแรงแต่ละจุด แล้วใส่ลูกศรไว้ ใส่ลูกศรว่ามันชี้ขึ้นหรือชี้ลง ขึ้น หรือลงนะครับ ใส่ลูกศรแบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย เนี่ย นะครับ โอเคนะ ใส่ลูกศรเสร็จ step สองมา เขียนเส้น ทวน หรือตาม เข็มนาฬิกา นะครับ เขียนเส้นแบบนี้ แบบนี้ นะครับ จะได้รู้ว่าใครตัวใครทวนใครตามนะครับ ไอ้แบบฝึกหัดนี้มันจะยังง่ายอยู่ แต่พอไปเจอโจทย์จริงๆ มันจะเริ่มประยุกต์แล้ว อ่าคานสองคู่กับคานสามคู่กับคานหนึ่งมาด้วยกันอะไรเงี้ย ผูกตรงนั้นดึงตรงนี้มันจะงง แต่ถ้าเราเขียนเส้น ทวนตามจากจุดหมุนเราจะง่ายนะครับ อันที่สาม M M ทวนเท่ากับ M ตามนะครับสังเกตว่า M ต้องเป็น M ใหญ่ M ควายนะลูกอย่าไปใส่ M เล็กจะเป็น mass ไปนะครับโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม ทีนี้มาดอกจันหน่อยถ้าสมดุลนะครับ ถ้าสมดุล คานจะทับ แกน x พอดีนะครับเดี๋ยวจะ สมดุลมี มียอยักษ์การันไหม ครูครูงงอยู่นะ สมดุลอาจจะไม่มียอยักษ์การันยี่ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะเราสอนฟิสิกส์โอเคเนาะ <laughs> โอเคถ้าสมดุลคานจะทับแกน x พอดีนะครับแต่ถ้าไม่สมดุลล่ะอ่าไม่สมดุลดู ดูแบบไม่สมดุลมั่ง ซึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าไม่สมดุลโลกต้องวัดระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับในแกน x เท่านั้น โอเคไหมลูกแล้วก็วัดระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ และก็ตรงนี้ถึงตรงนี้ในแกน x เท่านั้นนะครับแสดงว่าลูกต้องแตกแรงหรือว่าใช้พีทาโกรัสหามันออกมา พอเข้าใจนะลูกนะอ่ะโมเมนต์ไม่ยากมีแค่นี้เดี๋ยวลองโจทย์สักข้อหนึ่งนะลูกเนาะ อ่ะ ไปโจทย์กันซึมๆ ครูจะหยิบมาวางมั่วๆเลยให้เด็กคิดเองเนาะ เอาสิบ กิโลกรัมเนี่ยวางตรงไหนดีวะวางห้าแล้วกัน แล้วก็เอาสิบห้าวางสี่แล้วกันครูชอบเลขสี่โอเค แล้วเอาห้าวางที่สองแล้วกัน แล้วเอายี่สิบวางที่ สี่แล้วกัน โอเค ทีนี้ครูกูจะปล่อยฟึ้งตัง โอ้ยแย่มาก โจทย์ของเราก็คือว่า ข้อที่หนึ่ง ให้ลูกหา ห้ากิโลกรัมไปวางฝั่งนี้ จะวางในระยะกี่เมตร ระยะกี่เมตรนะลูกนะ ข้อที่สอง ถ้าเป็นสิบกิโลกรัมล่ะระยะกี่เมตร ข้อที่สามแล้วสิบห้ากิโลกรัมน่ะวางได้ไหม ทำยังไง ครูจะทำให้ดูแค่ห้ากิโลกรัมนะครับสิบกับสิบห้าไปทำดูไปทำดูเองนะครับ ดูแค่ห้ากิโลกรัมอ้าว เหมือนเดิมครับเอาขึ้นมาวึงวึง วึงวึงกันวึงวึงโอเค ทีนี้ครูจะเอาแค่สิบอ่ะแค่ห้าขอโทษ เอาแค่ห้าไปวางที่ครูอยากจะวางครูเดาว่าแปด ครูเดา นะครับครูขี้เดาใช่ครูชอบเดา โอเค ทีนี้ครูก็จะหา M ทวนเท่ากับ M ตามนะลูก ซึม มา อันนี้ชี้ลงก็จะเป็นทวน ทวน ทวน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไงดีฝั่งนี้เหลืองแล้วกัน ฝั่งนี้ตาม ฝั่งนี้ตาม งั้นครูสรุปสูตรออกมาเป็น ครูครูเขียนอย่างนี้นะตัวนี้เป็นร้อยนิวตันนะลูกอันนี้ร้อยห้าสิบนิวตันอันนี้ห้าสิบ อันนี้สองร้อยอันนี้ ห้าสิบ เพื่อความไม่งงของครูเอง โอเค M ทวนคือทางซ้ายไป สิบอ่าไม่ใช่ร้อยคูณห้าบวกกับร้อยห้าสิบคูณสี่ บวกกับ ห้าสิบคูณสองเท่ากับ สองร้อยคูณสี่บวกกับ ห้าสิบคูณ x โอเค อ่ายังไงดี เอาคูณไปเลยกันง่ายดีอ่ะอย่างนี้เป็น ห้าร้อยนะครับอืมใหญ่ไปเลขใหญ่ไป ห้าร้อยนะครับบวกกับหกร้อยบวกกับหนึ่งร้อยเท่ากับแปดร้อยบวกกับห้าสิบ x โอเคนะลูก ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ เอามาชดเชยกันละกันฝั่งนี้เท่าไหร่อ่ะฝั่งนี้หกร้อยเป็นพันสองนะลูกพันสอง พันสองเท่ากับแปดร้อยบวกห้าสิบ x นะลูกนะ เอาแปดร้อยลบซ้ายขวาสี่ร้อยจึงเท่ากับห้าสิบ x ฉะนั้นหา x เดียวก็เอาสี่ร้อยหารห้าสิบ x จึงเท่ากับแปดเมตรว้าวเดาถูกใช่โย เห็นไหมลูกไม่ยากเลย หาเจอละ ทีนี้ไปหาของสิบบ้าง เนี่ยตอนแรกบอกจะไม่ทำทำให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะ หาของสิบบ้างทำวิธีเดียวกันแต่ครูมีวิธีลัดทำตะกี้วิธีเดียวกันแต่ตอนนี้ครูไม่อยากทำวิธีเดียวกันครูรู้ว่าถ้าครูบวกนะครับถ้าครู add นะลูก add ไม่ใช่ add friend เฟซบุ๊กนะ ถ้าครู add ห้า ห้าสิบนิวตัน ครูต้องใช้ระยะที่แปดเมตร งั้นครูจะหาสิบใช่ไหม ครูก็จะ add หนึ่งร้อยนิวตัน ครูต้องใช้ระยะสี่เมตรจบละ อ้าว ทำไมใช่ไหม เพราะว่า ห้าสิบคูณแปดมันเท่ากับสี่ร้อย และไอ้ร้อยคูณสี่ก็เท่ากับสี่ร้อยเหมือนกัน อ้าว เราไปดูแอนิเมชันกัน ไปเปล่า test เห็นไหม เป๊ะเลย ขยับหน่อย โอ้ย หาย เห็นไหม ตะกี้ครูเอาห้ามาใส่แปด ได้ประมาณนี้เนาะ ครูเอาสิบ สิบ สิบ สิบมาใส่ที่สี่ โอ้ย บรรทัดอยู่ไว้ เอาใส่ห้าไป เอาห้าออก เนี่ย มันจะเอียงนิดหนึ่ง ประมาณนี้ อืม เห็นไหมครับ ถ้าเราเอามาใส่ตรงนี้ มันก็จะพอดี แต่ตอนนี้มันใส่ไม่ได้ เพราะเงื่อนไขของระบบนิดหนึ่ง พอเข้าใจนะลูกนะ แล้วถ้าเราจะหา อ่า สิบห้าล่ะ สิบห้า เราก็จะได้ว่า สี่ร้อย มันเท่ากับ สิบห้า อ่า คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ x นะเราก็เอา สี่ร้อย มาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็จะได้ x ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเนาะ อ่ะลองไปทำดูกันนะครับ ส่วนลึกๆกว่านี้ เดี๋ยวไปทำกันที่ ห้องเรียนแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมาก กดไลค์กดแชร์ไว้นะ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังคิดมุกใหม่อยู่ สำนักเต่ามหาสารคาม สวัสดีครับ